ชาวราศีธนูเป็นผู้สำหรับที่เกิดตั้งแต่ 21 พฤศจิกายนถึง 20 ธันวาคมนะครับ การที่แบ่งในการราศีเนี่ยของผมจะเป็นแบบ international นะครับ เพราะว่าเป็นไพ่ของ The Tarot ไม่ได้เป็นแบบไทยนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะ เราตั้งจิตไปพร้อมๆกันสื่อมาที่มือผมนะ ชาวราศีธนูประจำเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงบ้าง
ส่วนคุณนุชนะครับคุณนุช24265ผมว่าดูส่วนตัวดีกว่านะเดี๋ยวเจ้าที่ผิดองค์นะฮะ นะธนูนี่อยากรู้เรื่องการงานกับการเงินนะครับ นะเดี๋ยว10ใบนี้จะออกมาก่อนถ้าเกิดมีเรื่อง Act of Pinnacle นะครับ Act of Wand นะฮะ2ใบนี้ขึ้นมาไม่ต้องถามต่อเลยดูข้ามดูเรื่องอื่นได้เลยครับ
วอน
ผมว่าต้องดูกันแน่ๆเลยนะ <laughs> ดูคงต้องเจาะลึกแล้วครับ
ชาวราศีพิจิกต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะ ให้ย้ำนิดนึง
ครับ เรื่องงานไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ
แต่ขึ้นแคปชั่นไปใช่ ชาวราศีธนูนะครับ เดือนนี้เดือนมีนาคมอ่ะคุณมีเกณฑ์ต้องเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางไปต่างประเทศ หรือทำอะไรมากกว่า2คนขึ้นไปก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ใจคิดเรื่องการเงินอยากจะหาเงินเยอะๆ
ครับ
นะครับเหมือนต้องเดินทางตลอดไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่พระอาจารย์จำได้ใช่ไหมไพ่เซลล์
จำได้
ไพ่ของการเดินทางหรือต้องแบบการหาเงินอะไรบางอย่างนะครับและที่สำคัญคือเก็บกระเป๋าพร้อมเดินทางอย่างแน่นอน การเดินทางรวมทั้งเก็บเงินไม่ค่อยอยู่รวมทั้งต้องเดินทางหรือทำอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้
ค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ
เยอะ
ครับ
มีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอนะ ให้ดูแลสุขภาพนิดหนึ่งตรวจเช็คร่างกายพบแพทย์พบหมอหรือต้องพาใครไปโรงพยาบาลระวังอุบัติเหตุและหรือต้องไปงานศพคนที่รู้จัก ให้ทำบุญโลงศพคนระยะหรือทำบุญโรงพยาบาลส่งและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรละกัน
ครับ
นะครับ ความรักคนรัก เขาอาจจะแบบว่าแฟร์ๆกันกับคุณ หรือคนที่เข้ามาเขาไม่โกงคุณหรอกเขาไม่คน
คุณทำอย่างไรได้อย่างนั้น
ถูกเขาจริงใจนะครับในช่วงนี้ หรือคนที่คนคุย หรือช่วงนี้ถ้ามีขึ้นโรงขึ้นศาลเกี่ยวกับเรื่องของคนรักหรือปัญหาโดนเอาเปรียบโดนโกง จะได้รับความยุติธรรม
หมายความว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนถูกนะ
ถูกต้องแต่ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเราชาวราศีธนูปัญหาของคุณเนี่ย
คุณต้องเป็นคนถูกก่อน
มีเรื่องคิดหลายอย่างมาก Seven of Cups
เลือกไม่ถูก
หลายอย่างเหมือนต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่างด้วยเช่นกัน
ครับ
แล้วก็ การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรืออะไรก็ตาม ถามเรื่องการงานแล้วไม่ต้องถามแล้วครับเพราะไพ่มันบอกว่าใครได้ไพ่ใบนี้การเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรก็ตาม 99.99% มักจะไม่พลาด
ช่วงชิงได้แน่
จบเลย ช่วงชิงแข่งขันยังไงก็ได้
เพราะ
ตำแหน่งมีตำแหน่งเดียวคุณก็มีสิทธิ์ได้
ครับ
แต่ถ้ามีราศีธนู2คนก็แล้วแต่บุญวาสนาแล้วนะ
ไม่ใช่ก็ราศีพิจิกเขาก็ได้มาเหมือนกัน
บารมี มันก็2คนแล้วแต่บุญวาสนาแล้วกันนะครับช่วงนี้
<laughs> ราศีพิจิกเขาก็ได้แล้วเดือนนี้
โอเค
Act of War ออกเยอะนะ
เยอะ
แปลว่า
เรื่องงานเอาง่ายๆว่าสำเร็จเอาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภา
สุขภาพ
พและเรื่องของเงินโอเค
ครับ นะครับเป็นสุขภาพกับเรื่องของเงินนะฮะคำถามไม่ถูกใจอะไรนะครับติดต่อดูส่วนตัวได้นะครับกับ Dr. Thames Tarot card บนช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง
อ่ะชาวราศีธนูมาดูเรื่องสุขภาพ
ครับดูสุขภาพก่อนไพ่มันเตือนต้องดูหน่อย
น่าจะเตือน
สุขภาพ
สุขภาพเอาง่ายๆเลยว่า เรื่องความเครียดอะไรมีมาหมดเลยนะตรงนี้คิดหนักกังวลใจแต่ไม่ค่อยมีอะไรนะไม่ต้องกังวล ภัยสุขภาพไม่ขึ้นโรคอะไรทั้งสิ้นเลยมีแต่ความเครียดหนักใจกังวลใจคิดแต่เรื่องเงินในสุขภาพมันทำให้เราเครียดเปล่าๆสุดท้ายท้ายสุดมีโรคภัยไข้เจ็บรักษาหายหมดเพราะไพ่ The Sun ไพ่ Wheel of Fortune มาเป็นไพ่ The Master
ครับ
ต่อให้มีโรคภัยไข้เจ็บถ้าไพ่ The Sun การงานการเงินความรักชีวิตใครได้ไพ่ใบนี้ 99.99% ทุกอย่างแก้ไขได้หมด
เป็นโรคเครียดคิดไปเองเนี่ยตรวจ MRI ก็ไม่เจอนะเนี่ย
หนักใจ ไม่มีอะไร
<laughs> ตรวจก็ไม่เจอ
สุขภาพร่างกายถึงจะมีแต่ไม่หนักหนาใช้คำนี้อาจารย์
ครับ
เพราะไพ่สุขภาพมันเตือน
ครับ
มันอาจจะมีแหละแต่มันรักษาได้
ครับ
โอเคไหมอันนี้คือเคลียร์
นะแล้วขึ้นเดอะซันเนี่ยสบายใจไปเลย
คือจบสบายใจได้
ครับ
สำหรับเดือนนี้นะไม่ใช่ทุกเดือนนะ
ไม่ใช่ทุกเดือนนะ
เดือนหน้าไปตรวจมาแบบมาเอาต้องรักษาใหญ่ขึ้นมา
เอ้า อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
อีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับแต่เดือนนี้คุณตรวจไม่เจอหรอก
ยังไม่สบายใจ
สบายใจไปได้
เรื่องการเงินชาวราศีธนู
นะครับมาเรื่องการเงินของคุณธนูนะฮะเจาะลึกเรื่องการเงินส่วนเรื่องการงานที่ไม่ตอบเนี่ยเพราะว่าคุณจะสำเร็จ นะคุณจะทำสำเร็จนะครับ หมุนเงินไปนะฮะเชิญฮะอาจารย์
การเงิน คิดหนักหน่วงมากการกู้ยืมหรือการหาเงินอะไรบางอย่างการหมุนเงินการโยกเงินการฟาดฟันอะไรหรืออะไรบางอย่างต้องช่วงชิงแข่งขันสารพัดโอ้ยคิดไม่ตก
ต้องระวังปากเสียงเรื่องการเงินหรือเปล่าอาจารย์
ถูกต้องมีระวังเรื่องปากเสียงเรื่องการเงินเหมือนต้องวางแผนอะไรบางอย่างและผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีอำนาจบริหารจัดการเก่งแล้วไพ่ The High Priestess สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยคุ้มครองอยู่แต่ก็แอบเหนื่อยเหมือนกันและให้ระวังปัญหาเรื่องการเงินอย่างรุนแรงนะเพราะคุณน่ะหนักหน่วงมากเช่นกัน
ครับ
ใช้คำนี้ไม่ง่าย
ราศีธนูเรื่องการเงินสำหรับเดือนนี้ไม่ง่ายครับไม่ง่าย
ไม่ง่ายนะ ใช้แคปชั่นเลยราศีธนูเรื่องการเงินไม่ง่ายเลย
ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยล่ะ
ต้องขอด้วยใช้คำนี้แล้วกัน
ต้องขอด้วยนะฮะ
เก่งอย่างเดียวไม่ได้มันต้องบวกเฮง
อ๋อแล้วเฮงทำไงถึงเฮง
ใช้คำนี้ เราก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร การสร้างบุญบารมีเสมอเหมือนคนที่เราแข่งขันกันนะทำไมอีกคนหนึ่งไม่ได้เก่งนะ
อืม
แต่เขาได้
เข้าวินตลอด
เพราะว่าบารมีเขาถึง
อ๋ออย่างนั้นนี่เอง
ใช้คำนี้ นะครับ
นะครับแปลว่าแข่งบุญแข่งอะไรแข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้
มาเลยชาวราศีมังกร
นะครับ